10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
สวัสดีครับ ผมนายคณิต ใจเที่ยง นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ของผมครับ คือปากกา 2 in 1 ครับ
เฮ้ย ยืมลิควิดหน่อยดิ ขอบใจเว้ย เฮ้ยยืมลิควิดอีกรอบนึงดิ โอเค thank you
ครับ เรามาดู ส่วนประกอบหลักๆของปากกา 2 in 1 นะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของปากกาครับ ก็ด้านนี้เป็นส่วนของ Liquid Paper นะครับ ซึ่งนวัตกรรมชิ้นนี้เป็นนวัตกรรมเชิงแนวคิดนะครับ ก็ที่เห็นในโมเดลนี้คือการนำเอาปากกาแล้วก็ Liquid Paper ครับมาทำการต่อกัน เพื่อให้เห็นถึงลักษณะคร่าวๆของชุดปากกา 2 in 1 นะครับ ซึ่งการใช้งานนั้นเราก็สามารถใช้งานตามปกติครับ สามารถเขียนแล้วก็กลับด้านแล้วก็ทำการลบได้นะครับ
ดีจริง นี่ไม่ใช่ปากกาธรรมดา แต่นี่คือปากกาพร้อมลิควิดรุ่นใหม่ที่ว่องไวฟืบฟับ ผมยอมรับเลยนะครับ ว่าได้ปากกาเล่มนี้มาเนี่ย มันฉลาดว่องไวรู้ใจไปทั้งนั้น อยากจะดึงปากกามาเขียนมันทั้งวัน เขียนเขียนลบลบ ลบลบเขียนเขียน ขอบอกอย่างซึ้งๆว่าผมรักปากกาลิควิด สุดยอดจริงครับ